สวัสดีครับผมพบกับวิทรถบ้านพลอยขวัญนะครับผมที่นี่รถบ้านพลอยขวัญเพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีที่ถนนกาญจนาภิเษกผ่านนบตัดใหม่ตรงนี้นะครับผมและวันนี้นะครับเราอยู่กับรถยนต์ที่น่าใช้มากๆอีกคันหนึ่งนะครับผมก็เป็น city car นะครับผมสำหรับเจ้า Honda Jazz นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว V ปี 2016 นะฮะ ตอนนี้ ในส่วนของ Honda Jazz คันนี้นะครับผม ด้านหน้านะผมตกแต่งด้วยดีไซน์สปอร์ตนะฮะ แล้วก็ตัวไฟนะผมเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม ในส่วนของด้านล่างนะผมเป็นสไตล์แบบเป็นรังผึ้งนะครับ ในส่วนของล้อนะครับผม ตรงนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิม ให้แม็กมานะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมและขนาดล้อของนะครับจะเป็นล้อขนาด 15 นะครับผมขนาดยางซีรีส์จะเป็น195 50 R15 นะครับ ให้ยางคินโตมานะครับผม ตอนนี้เรามาในส่วนของด้านข้างนะฮะ ก็ ตัวนี้ไฟในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มด้านข้างทั้งซ้ายและขวานะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะครับผมเดี๋ยวให้กล้องมาถ่ายเลยนะครับผม Honda Jazz นะครับโดดเด่นในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังที่ พื้นที่แบบเพียงพอมากๆนะครับแล้วก็ตัวเบาะตรงนี้สามารถพับได้ 60-40 นะครับผมเมื่อพับเข้าไปเนี่ยจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ด้วยนะฮะ คราวนี้ต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ตัวห้องโดยสารนะผมก็วัสดุภายในตกแต่งเป็นสีดำนะครับผม หน้าปัดนะครับผมก็จะเป็นแบบ ธรรมดาเป็นหน้าปัดแบบ ธรรมดานะครับ แอร์ตรงนี้จะเป็นแอร์ manual นะครับผมแล้วก็ เกียร์อัตโนมัตินะครับผมเป็นเกียร์ อัตโนมัติแบบ CVT นะครับผมสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ของHonda Jazz คันนี้จะเป็น SOHC i-VTEC 1.5 นะครับผมซึ่งตรงนี้จะให้ความแรงที่ 117 แรงม้า 6,000 รอบต่อนาทีนะครับผม โอเค คัดก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในห้องโดยสารของ Honda Jazz นะครับผม 1.5V 2016 คันนี้นะครับผม ในส่วนของความ feeling ในการนั่งนะครับ รู้สึกว่าพื้นที่เนี่ย ไม่อาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ ก็กำลังพอดี แต่ว่า ด้วยความที่มันไม่กว้างเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบตัวสูงขายาวด้วย แต่ถ้าสำหรับทั่วๆไปนะครับ ก็ เรียกว่าแบบกำลังพอดีนะครับ เรียกว่าแบบความสูงของแบบผู้ชายทั่วไปสูงประมาณ 170 180 กำลังดีนะครับผม คราวนี้ข้อดีของเจ้ารถคันนี้ผมมองว่าตรงเสา A ตรงนี้แบบมันเป็นกระจกทำให้แบบมุมทัศนวิสัยในการมองด้านข้างเนี่ยมันมองได้แบบทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของข้อเสียผมรู้สึกว่า ตัวนี้มันเป็นตัว V นะครับ มันไม่ใช่แบบตัวเริ่มต้นนะ มันก็แบบตัวแบบรองท็อปแล้ว ผมมองว่ามันให้ออปชันข้างในมาน้อยน้อยเกินไปนะครับ อย่างเช่นมันยังไม่ได้ให้หน้าจอมาพวงมาลัยไม่ได้เป็น multifunction นะครับ ก็จะเป็นข้อเสียของ Honda Jazz คันนี้นะครับผม แล้วก็อย่างตัว ที่บังแดดนะ ผมก็จะให้กระจกมาแค่อันเดียวนะครับ แบบนี้นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่มีกระจกนะฮะ คือข้อดีคือในเรื่องของการออกแบบนะครับผมชอบ แต่ว่าผม รู้สึกว่า Honda กักอีกแล้วนะครับผม แต่ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้เป็นข้อจริงเป็นสิ่งที่แบบเรารับได้นะครับผมหลายคนว่ามองว่าแบบออปชันบางทีก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากนักนะฮะ ในส่วนของราคานะครับคันนี้ ขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับผมแต่สำหรับลูกค้านะครับที่ดูวิดีโอนี้นะครับผมและ รู้ช่องทางติดต่อจากวิดีโอนี้นะครับจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษจาก 3,000 ขออภัย 399,000 นะครับผมจะได้โปรโมชั่นซื้อเพียงแค่ 359,000 นะครับผมเรียกว่าถูกลงไปมากถึง 40,000 เลยทีเดียวนะครับผม ปิดแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณคนดูทุกท่านนะครับผมสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับผมอย่าลืมนะครับนึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพดีนึกถึงรถบ้านพลอยขวัญนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ 099-408-2222 นะครับผมรถบ้านพลอยขวัญของเราจะตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกพานนกตัดใหม่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อรถได้โปรโมชั่นดีๆนะผมอย่าลืมแคปหน้าจอในที่วิดีโอนี้มาด้วยนะครับผมและก่อนปิด รายการจบการนำเสนอนะครับขอกำลังใจขอคนละ1ไลค์1แชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ